สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BTiK Channel นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับผม เอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ล่าสุดของทาง RoV กันนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเช็คชื่อโรงเรียน RoV นะครับเช็คชื่อครบ สิบ ครั้งนะครับรับสกินระดับ Legend นะครับที่ยังไม่ได้ครอบครองไปเลยทันทีนะครับผมซึ่งกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับและก็สิ้นสุดกิจกรรมในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม ก็กิจกรรมนี้เนี่ยก็เป็นการทำกิจกรรมง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราเข้ามาล็อกอินนะครับ เช็คชื่อทุกวันนะครับ วันละ หนึ่ง ครั้งนะครับ จนครบ สิบ ครั้งนะครับ เราก็จะมีโอกาสได้รับสกินระดับ Legend นะครับ ที่ยังไม่เคยได้ครอบครองนะครับ ไปเลยฟรีๆนะครับผม ในส่วนของอากิจกรรมนี้เนี่ยจะมีสกินตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ามันจะมีสกินตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับผมไปชมกันเลย ครับสำหรับสกินแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของสกินโมเลนนะครับผมนี่เลยครับตัวนี้เลยครับเฟอร์แมนนะครับนี่ครับไอหนุ่มชุดทองของเราเนี่ยครับค่อนข้างเท่นะครับ เนี่ยครับยิงปืนเหมือนออกมาจากอวกาศนะครับผมครับสำหรับในส่วนของสกินต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของสกินยอนนะครับนี่นะครับยอนสวาดของเรานะครับค่อนข้างเท่นะครับนี่ครับมาในรูปแบบของหน่วยสวาดนะครับผม ครับสำหรับสกินต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสกินอลิสนะครับอ่านี่ครับเป็นสกิน Snowy Alice นะครับผมนี่ในรูปแบบของอ่าหิมะนะครับผมค่อนข้างน่ารักเลยนะครับเจ้าตัวอลิสตัวนี้นะครับก็ใครที่ยังไม่มีก็อย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับผมครับเดี๋ยวเราไปชมสกินต่อไปกันเลยครับผมครับสำหรับสกินต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของสกินเนี่ยครับสกินซิลครับผม นี่ครับในสกินร่างไฟนะครับค่อนข้าง limited เลยนะครับสกินตัวนี้นะครับผม Inferno นะครับผม ครับในส่วนของสกินต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของสกินแกร็กนะครับผมในร่างแคปนะครับผมเนี่ยครับ ในร่างโจรสลัดนะครับค่อนข้างเท่นะครับใครที่เป็นสายโจรสลัดก็อย่าลืมนะครับผมเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับเท่มากถือปลาหมึกด้วยนะฮะเนี่ยโอ้โหไม่ทราบว่าถือเคสด้วยหรือเปล่าเนี่ย โหค่อนข้างเท่เลยนะครับผมครับในส่วนสกินต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของสกินวีล่านะครับในร่างของ พยาบาลสาวนะครับผมโอ้โหค่อนข้างสวยงามเลยครับนี่ครับ เป็นชุดพยาบาลสีชมพูนะครับผมโอ้สวยงามมากๆเลย ครับสำหรับสกินต่อมานะครับจะเป็นสกินในส่วนของคลิกซี่นะครับใน สกิน Lunar Fairy นะครับอ่านผิดต้องขออภัยในโอ้โหน่ารักมากครับมีกระต่ายด้วยนะครับผมนี่นะครับ โอ้น่ารักจริงๆครับทุกคน มีโบกระต่ายนะครับด้านบนศีรษะนะครับผมเราดูปีกครับปีกสีม่วงนะครับสีใสแบบเป็นประกายนะครับผม ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับในส่วนของสกินต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของสกินโอเมนนะครับเนี่ยโอ้โหสวยงามมากครับสกินนี้ นี่แหละครับผม มีเอฟเฟกต์ skill ด้วยนะครับผม ค่อนข้างเท่นะครับ สกินนี้ นี่แหละครับ นี่แหละครับ ค่อนข้างดุดันนะครับ โอเมนของเรา สวยงามมากครับสกินนี้ เอาละครับสำหรับสกินต่อมานะครับ ก็จะเป็นสกินของเลียวมะนะครับผมนี่นะครับสกินนี้เลยซามูไรของเรา เท่อีกแล้วครับสกินนี้ ตอนมาเปิดขายใหม่ๆนี่ค่อนข้างแพงนะครับ นี่ครับ ด้านฝั่งขวาจะเหมือนคล้ายๆปีกนกนะครับโอ้โหค่อนข้างสวยเลย หัวนี่ก็จะคล้ายๆแบบซามูไรนะครับผม ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับสกินนี้ เดี๋ยวไปรับชมสกินต่อไปกันเลยครับผมครับสำหรับสกินต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของสกินของกาลีนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างนิยมนะครับในการแข่งขันแล้ว นี่ครับสกินตัวนี้เลยค่อนข้างสวยงามนะครับโอ้โหมีออร่าสีทองด้วยนะครับผมครับสำหรับสกินต่อมานะครับ ก็จะเป็นสกินในส่วนของมีน่านะครับนี่นะครับสกินนี้เลยระดับ Legend นะครับค่อนข้างสวยนะโอ้โหสำหรับสกินต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสกินของลินดิสนะครับนี่ครับมีเอฟเฟกต์สกินด้วยนะครับโอ้โหค่อนข้างสวยงามนะครับใครได้สกินนี้ไปนี่ บอกได้เลยว่าคุ้มนะครับผมนี่ สวยงามมากครับทุกคนครับ เอาละครับเดี๋ยวไปรับชมสกินต่อไปกันได้เลยครับในส่วนของสกินต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ support ยอดยอดนิยมนะครับก็คือลัมเบอร์นะครับนี่ครับสกินตัวนี้เลยโหค่อนข้างสวยงามอีกสกินหนึ่งนะครับ นักแข่งเขาค่อนข้างชอบใช้กันนะสกินนี้ สวยงามจริงๆครับนี่ครับ มี แสงสีฟ้านะครับตามลำตัว ค่อนข้างสวยงามครับผมเหมือนหุ่นยนต์เลยนะ เอาละครับสำหรับสกินต่อมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสกินของแอดทิสนะครับนี่นะครับ นักสาวเบสบอลของเรานี่โอ้โห ผมชอบมากครับสกินนี้ เพราะว่าสวยที่สุดอ่าที่เขาแจกแล้วมั้งครับเนี่ยสกินนี้ ค่อนข้างสวยงามนะครับผม นี่ครับผมไม่พลาดแน่สกินนี้ มาในรูปแบบของนักกีฬาสาวเบสบอลนะครับ อ่าเดี๋ยวไปชมสกินต่อไปกันเลย ครับสำหรับสกินต่อมานะครับก็ค่อนข้างสวยงามเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสกินอาดูอินนะครับนี่ครับสกินนี้เลย อือหือ นี่ครับมีแสงสีม่วงนะครับค่อยๆตื่นขึ้นมา โอ้โหค่อนข้างสวยนะครับดูครับสังเกตดูตัวนะครับมันจะเป็นประกายแสงสีม่วงนะครับผมค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผม ครับสำหรับสกินต่อมานะครับก็จะเป็น นักบวชหรือ mage ยอดนิยมของเรานะครับก็จะเป็นนี่ครับสกินนี้เลย โอ้โหค่อนข้างเท่นะครับนี่ สกินนี้เป็นสกินปล่อยผมนะครับ แล้วก็มีออร่าสีเขียวรอบตัวนะครับผม สวยงามมากๆเลยครับสำหรับสกินต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสกินของทาร่านะครับนี่ครับ ในชุดของ ชุดว่ายน้ำนะครับค่อนข้างสวยงามนะครับอันนี้ก็ระดับ legend เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับแถมไปเลยครับสำหรับทาร่าครับก็คือนี่ครับ สกินสีทองนะครับผม นี่อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆอยากได้กันไหมครับถ้าอยากได้ก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมนะครับอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะ มีเหมือนแบบแสงสีส้มผสมสีทองนะครับชุดนี้เหมือนนักรบโบราณนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับสำหรับสกินที่ทาง Garena RoV ครับเอามาแจกกันในรอบนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจุใจกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ละสกินนี่ค่อนข้างสวยงามนะครับระดับ Legend นะครับแต่หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ครอบครองสกินระดับ Legend ครบทั้งหมดแล้วนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับก็จะมีโอกาสได้รับส่วนลดสองร้อยคูปองนะครับสำหรับการแลกซื้อสกินในราคาเจ็ดร้อยสิบ บาทขึ้นไปนะครับก็จะได้รับคูปองนะครับสองร้อยคูปองนะครับหากเพื่อนๆมีสกินครบหมดแล้วนะครับครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทางช่องของเราด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ